กราบสวัสดีค่ะ รายการตื่นตื่นตื่นกลับมาพบกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอีกครั้ง วันนี้คุณเจตสุภาจะพูดในเรื่องเกี่ยวกับการชื่นชมศิลปะและความร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองทั้งหลายในโลกนี้ว่าไม่ใช่สิ่งที่ผิด แต่ว่าการติดใจในสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่พบกับความเจริญ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ครับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะกลับมาพบกับรายการตื่นตื่นตื่นนะคะซึ่งท่านสามารถจะติดตามเราได้นะคะตามแพลตฟอร์มที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้นะคะ และก็ในเวลาเดียวกัน ครั้งที่แล้วดิฉันได้พูดไว้ว่าการติดตามรับชมคือได้ชี้แจงว่าจริงๆเราควรจะฟังธรรมะในลักษณะไหนนะคะ เราตัดประเด็นเรื่องของความที่ว่าท่านเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์หรือเปล่าพระพุทธองค์นะคะ หรือว่าจริงๆแล้วมีหลักฐานไหมซึ่งแน่นอนแล้วเราค้นพบหลักฐานว่าท่านเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์แต่สิ่งที่ยังเป็นปัญหาอยู่ก็คือว่าคนไม่เชื่อมั่นว่าจริงๆพระไตรปิฎกเป็นของแท้ของจริงที่เกิดจากคำสอนจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้านะขอโทษค่ะพระพุทธเจ้านะคะ ดิฉันก็ได้พูดเรื่องนี้ไปแล้วใช้เวลาไปทั้ง episode เลยเพื่อให้เข้าใจ ทีนี้เราจะมาพูดกันเรื่องของ พระสูตรที่เกี่ยวกับการที่ว่าดิฉันยินจำเป็นที่จะต้องย้ำในเรื่องของการที่ การฟังธรรมเนี่ยขอให้เอาใจฟังท่านผู้ชมก็อาจจะงงๆว่า ใช้ใจฟังใช้ยังไงล่ะก็ใช้หูฟังไม่ใช่เหรอใช้ความคิดฟังไม่ใช่เหรอซึ่งเราพูดไปหมดแล้วใน episode ที่แล้วนะคะ การฟังด้วยใจเนี่ยหมายความว่า ใจเป็นตัวธรรมะชนิดหนึ่งเป็นธรรมารมณ์ เวลาที่เข้าไปกระทบกับเสียงหรือคำพูดของอะไรก็ตามที่ได้ยินขึ้นมา ตัวนี้เป็นตัวที่ ตัวตัวรู้คือตัววิญญาณเนี่ยเขาจะบอกว่าจริงๆสิ่งที่ได้ฟังเนี่ยเป็นตัวถูกรู้ แต่ไอ้ตัวรู้ขึ้นมาในการฟังแล้วเข้าใจความหมายโดยที่ไม่คิดไม่ผ่านความคิดเนี่ย เป็น สองเหมือนสองปาร์ตี้อะค่ะคือผู้รู้ ฟังในสิ่งที่คนให้รู้ หรือความหมายที่ให้รู้นะคะ การใช้ใจฟังก็คือการตัดตัวความคิดออกไป ความคิดที่ว่านี้คือ อุปสรรคสำคัญในการบังใจเรา บังใจเราที่จะทำให้เราไม่สามารถเข้าใจธรรมะได้ ท่านจะสังเกตได้ว่าจากการที่ท่านไปเรียนหนังสือหนังหาเนี่ยบางทีท่านจะคิดไปนอกเรื่องไม่ได้อยู่ในหัวเรื่องวิชาที่คุณครูหรืออาจารย์พยายามส่งสารให้กับท่านนั่นเพราะว่าท่านอาจจะไปใช้ความคิดในเรื่องอื่นหรือใช้ความคิดในเรื่องที่อาจารย์พูดนั่นแหละแต่ใช้ในลักษณะอาจจะจำพยายามจะจำ แต่ถ้าท่านใช้ใจฟังเนี่ยท่านจะฟังแล้วปะติดปะต่อสิ่งต่างๆได้อันนั้นคือใช้ใจฟัง และสามารถเข้าใจเนื้อหาสาระอันนั้นได้ดี อาจารย์ท่านถึงให้ไปอ่านหนังสือก่อนในการที่จะมานั่งฟังการเรียนการสอน ธรรมะก็เหมือนกันค่ะ คือท่านพยายามทำความเข้าใจวิธีการมันก่อน แล้วท่านก็มานั่งฟังธรรมมาใสๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องคิดอะไร บางท่านมีเรียนถึงขนาดว่าไม่ได้จดอะไรเลย การจดเนี่ยเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เป็นการกั้น กั้นสติปัญญากั้นความเข้าใจของเรา เวลาที่ดิฉันประชุมเนี่ย พนักงานจดปุ๊บเนี่ยดิฉันจะบอกว่าหยุดจดเดี๋ยวนี้ เพราะว่าการจดจะไม่ได้รับฟังสิ่งที่ดิฉันจะพูดนะคะ โดยพระพุทธองค์ท่านก็สอนในเรื่องนี้ก็คือว่า เอ่อ ให้เราเนี่ย เอ่อ สนใจอยู่ชีวิตเราเกิดมาเนี่ยให้สนใจอยู่ในหกเรื่องเนี่ยเพื่อที่จะนำหกเรื่องนี้มาปฏิบัติ ดิฉันจะพูดหัวข้อให้ฟังก่อน เพราะว่ามันร่ายแล้วมันจะยาวมาก พระสูตรนี้ประมาณห้าหน้า แล้วก็พูดจริงๆแล้วซ้ำกันเพียงแต่ว่าเราจะเข้าใจมันอย่างไร แต่ดิฉันจะพูดก่อนว่าเนื่องจากเป็นฉักกะนิบาต ทุกอย่างเป็นหัวข้อธรรมที่เป็นหกหกทั้งหลายใช่ไหมคะ ท่านก็จะพูดในเรื่องของ อ่าการที่พูดในเรื่องของกาม คำว่ากามเนี่ยก็พูดกันยาวละ เรื่องว่ากามเนี่ยเราจะไปเข้าใจเป็นความหมายที่แคบ อยู่ในห้องนอนเฉยๆ แต่กามเนี่ยมันหมายถึงการที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ยไปสัมผัสกับสิ่งที่เราเห็นแล้วเรารู้สึก กับมันแล้วเราติดใจกับมันนะคะ อันนี้ก็เป็นกามแล้ว เป็น เป็น เป็นการยึดติด และท่านก็จะพูดเรื่องการปฏิบัติตัวเองกับกามเนี่ยว่าจะเป็นยังไง เป็นหกหัวข้อ คล้ายๆอริยสัจสี่ แต่เติมขึ้นมานะคะ แยกละเอียดย่อยลงไป การละเอียดแยกย่อยลงไปเนี่ยก็คือแยกย่อยความ การเดินของจิต วิถีของจิตที่มันเดิน พอใช้วิถีจิตมันจะไปซ้ำกับอภิธรรม ดิฉันก็เลี่ยงจะใช้คำว่าวิถีจิต แต่เป็นการเดินทางของจิตนะคะ โดยที่หนึ่งเนี่ยกามเนี่ยท่านขอให้พวกเรากำหนดรู้ สมมุติเรามองเห็นรูปอะไรเนี่ยสวยแล้วเราอยากได้ สมมุติเห็นเพชรเม็ดโตๆเราอยากได้ ให้เรากำหนดรู้ว่าสิ่งที่เราอยากได้เนี่ยเพชรเม็ดโตๆเนี่ยเป็นแค่เพียงตากระทบกับเพชรเม็ดนั้น ส่วนความอยากได้จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง ท่านให้กำหนดรู้อีกอย่างหนึ่งนั้น ไม่ได้ให้กำหนดรู้ว่า อ๋อ ฉันอยากได้อินนี่นะ ฉันอยากได้เพชรเม็ดนี้นะ แล้วฉันต้องไปหาเงินมาซื้อให้ได้ แต่ท่านให้กำหนดความอยากได้ที่เกิดขึ้นนี่คือกำหนดรู้ตัวกามตัวนี้ เขาเรียกตัวนี้ว่าสังกัปปะ ราคะ เป็นราคะที่พยายามจะดึงเข้ามา เอามาไว้ก็คือการสังกัปปะไปใช้ในแง่ดีก็คือการใช้ความเพียรพยายามชอบ แต่การดึงเข้ามาในลักษณะที่เป็นราคะ มันก็เป็นความเพียรพยายาม แต่เราไม่ใช้คำว่าชอบเท่านั้นเอง แต่มันเป็นตัวธรรมจริงๆที่เราอยากได้มันจริงๆนะคะ อันที่สองท่านให้เราเนี่ย หาเหตุเกิดของกามนั้น อะไรล่ะเป็นเหตุเกิดของการที่เราอยากได้เพชรเม็ดนั้น ดิฉันยกตัวอย่างเพชรละกัน เพราะว่ามันเป็นของที่ เอ่อ ใครๆก็อยากได้ อาจจะเป็นเพราะเราไม่มีใส่ เราอยากใส่ที่ในสิ่งที่เราอยากจะมีเพิ่มขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่าเราอยากจะไปอวดเพื่อนว่าเรามีของดีของใหญ่ เพชรเม็ดใหญ่ที่จะอวดเขา หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่มีตังค์แล้วเราอยากซื้อ เราอยากได้ เพราะว่ามันเป็นสมบัติที่เราจะเก็บไปไว้ได้ เช่นยกตัวอย่างทองก็ได้ค่ะ สมัยนี้ทองกำลังขึ้น บางคนก็ จะซื้อทองเก็บไว้ เล็กๆน้อยๆสะสมไว้เป็นต้น เราหาสาเหตุให้เจอนะคะ แต่บิตคอยน์อย่าไปเล่นนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้เราไม่ เรายังไม่แน่ใจ เพราะว่าเขา เขาเรียกภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าไม่มี intrinsic value คือไม่มี เอ่อ ตัว คุณค่าแท้ๆของมันอยู่ในนั้น ยังไม่มีโลกยังไม่ได้ยอมรับ เงินก็เป็นของสมมุตินะคะ แต่โลกยอมรับ แต่ทองเนี่ยเป็นของที่ แน่ยิ่งกว่าเงินอีก เพราะว่ามันเอาไปแลกเงินได้ และมันเป็นของที่เราจับต้องได้ เขาถึงบอกว่ามันมีตัว value ที่เป็น ลึกซึ้งในตัวมันเอง เพชรก็มี value ในตัวมันเอง อันนี้ไม่ได้แนะการลงทุนนะคะ แต่บอกว่าเราจำเป็นต้อง allocate port ที่เรามีอยู่เงินของเราที่มีน้อยนิดเนี่ย เพราะธนาคารก็เป็นอะไรที่ไม่แน่นอน อาจจะล้มเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะตลาดโลกตอนนี้มันผันผวนไปหมด อันนี้แวะนะคะ แต่แวะเพื่อให้เราเข้าใจว่าเหตุใดเราถึงจะต้องมานั่งคิดเรื่องพวกนี้ เพราะว่าเรามีตัวกามเนี่ยอยู่ในตัว การติดเงินเนี่ยก็เป็นกามเหมือนกัน ติดในใจ ติดในเงิน ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้ว ท่านเอาเงินไปฝากธนาคาร เงินไม่ได้อยู่กับท่าน และธนาคารเขาก็ไม่ได้เก็บเงินท่านไว้ เขาเอาเงินของท่านไปออกดอกออกผลอย่างอื่นอีก เพราะฉะนั้นจริงๆตัวมันเองก็ไม่ได้มีคุณค่าในตัวมันเอง นะคะ เอา เอาแค่นี้ไม่ไปไกลถึงเรื่องเศรษฐศาสตร์ ต่อไปเขาก็ให้หา ท่านให้หาความแตกต่างของกามนั้นๆ ความแตกต่างของกามนั้นๆ ก็คือการติดใจเนี่ย เรา เรา เพชรมันแตกต่างกับก้อนกรวดยังไงอะไรพวกนี้ที่ฉันยกง่ายเกินไปแต่ว่าเพื่อให้เห็นความแตกต่างว่า แต่ในเวลาเดียวกันในเพชรเนี่ยถ้าเทียบกับ องุ่นสักพวงหนึ่งอะไรมันมีอรรถประโยชน์มากกว่ากันในเวลานั้นองุ่นมันอาจจะมีประโยชน์มากกว่าถ้าท่านอยู่กลางทะเลทรายเพชรก็ไม่มีประโยชน์ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็วิบากแห่งกามทั้งหลายก็คือว่าถ้าสมมุติเรามีความอยากได้มากเกินไปเนี่ยทางพุทธเราสอนว่าความอยากได้ จนติดใจจนนั่นมันพาเราไปเกิดอีกเราก็ต้องรู้ผลของมันว่าผลที่มันจะพาเราไปไหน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 เนี่ยมันมีเกิดขึ้น หรือผลของมันในทางโลกก็ตามว่าถ้าซื้อมันไว้ตอนนี้ราคามันขึ้นในอนาคตท่านจะร่ำรวย ก็ได้ มันจะเป็นผลยังไงก็ได้แต่ขอให้ท่านอันนี้เอามาตรึกแต่เวลาท่านสอนเนี่ยไม่ต้องตรึกฟังเฉยๆนะคะ ทีนี้ราคามันจะใกล้อริยสัจสี่ตัวแรกที่ดิฉันพูดว่าให้รู้จักมันเนี่ยมันคืออะไรก็คือทุกข์ สาเหตุของการเกิดกามทั้งหลายก็คือ สมุทัยสัจจะ อันที่ห้าเนี่ยคือนิโรโธคือการ ดับ สิ่งที่เป็นกามนั้นเพราะเราเชื่อว่า กามถ้าเราสร้างมันเราติดใจกับมันเราจะกลับมาเกิดอีกมันก็จะเข้าโหมดของอริยสัจสี่นะคะ สุดท้ายก็คือ นิโรธคามินีเกี่ยวกับกาม ก็คือการวิธีการในการที่เราจะกำจัดกามนั้นก็กลับมาเข้าโหมดอริยสัจสี่ธรรมดาธรรมดานี่เองนะคะซึ่งไม่ใช่ธรรมดาแต่ดิฉันพูดว่าธรรมดาเพราะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังฟังดิฉันมานานหลายปีแล้วก็คงจะเข้าใจ เมื่อมันเข้าโหมดนี้แล้วเนี่ยเท่ากับท่านเรียนจบแล้วด้วยซ้ำนะคะแต่พระสูตรนี้ท่านพูดไปถึง หก อย่างคือหกวิธีการในการที่จะเข้าใจมัน แล้วก็หกหัวข้อ ก็คือเรื่องของกาม เรื่องของเวทนาเรื่องของอาสวะเรื่องของกรรมและเรื่องของทุกข์ซึ่งดิฉันจะค่อยๆไล่ไปแล้วก็จะพูดถึงเรื่องว่าไอ้ที่ค่อยๆไล่ไปเนี่ยเราติดใจมันยังไงแล้วมันเป็นเหตุใดที่ทำให้เราบอกเราได้ว่าตอนนี้เราเริ่มจะสร้างกรรมจากการที่เราติดในกามแล้วนะคะมันจึงมีเรื่องกรรมกับเรื่องของทุกข์อยู่ในหัวหัวข้อใหญ่ไว้ด้วยเพราะฉะนั้นที่พูดมาก็คือหัวข้อใหญ่ แล้วก็หัวข้อย่อยถูกย่อยลงมาแล้วก็หัวข้อใหญ่จะไม่ได้พูดละเอียดนักในเรื่องกามเวทนา กรรมทุกข์อาสวะอะไรพวกนี้แต่จะไปพูดถึงอะไรทำให้เราติดใจจนเราสร้างกรรมกลับมาเกิดอีกนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นที่ฉันไม่แน่ใจว่าจะกี่ episode แต่ว่าจะพยายามพูดให้นิพเพธิกสูตรซึ่งท่านไม่ค่อยได้ยินเนี่ยเป็นเรื่องที่ท่านสามารถเอามา จรรโลงใจแล้วก็คอยคิดเอาไว้ในใจเรื่อยๆเวลาเราดำเนินชีวิตเราจะได้ดำเนินชีวิตในทางที่มัน ค่อนข้างที่จะตรงทางบนเส้นทางของอริยมรรคมีองค์แปดก็คือการที่เราสามารถที่จะขจัดทุกข์ให้เกิดจากตัวเราในตัวเราได้นะคะ episode นี้ดิฉันก็ทั้งสองอันจะพูดเหมือนซีเรียสแต่จำเป็นต้องซีเรียสเพราะว่าเคยบอกจะพูดง่ายๆแต่อันเนี้ยดิฉันพูดง่ายแต่หน้าเนี่ยซีเรียสเพราะว่าต้องใช้ความคิดในการที่จะทำให้มันง่ายขึ้น แล้วท่านเข้าใจนะคะพบกัน episode หน้าค่ะดิฉันจะค่อยๆย่อยให้ฟังกราบขอบพระคุณนะคะแล้วพบกันค่ะ